หิวข้าว
นี่ใบพลูเธอรู้ไหมหน่วยย่อยของข้าวที่เรากินอยู่ทุกวันนี้คืออะไร
ไม่รู้รู้แต่ว่าเราหิวอ่ะ
งั้นก่อนที่เราจะกินข้าวกันวันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับ หน่วยย่อยของข้าวกันนะครับ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหรือโมโนแซคคาไรด์เป็นน้ำตาลหน่วยเล็กที่สุดของ Caobohydrate ไม่สามารถถูกไฮโดรไลซ์ด้วยทำให้เล็กลงไปอีกได้ ประกอบด้วยอะตอมคาร์บอน สามถึงเก้า อะตอม ซึ่งแบ่งออกได้เป็นหลักๆที่เรียนมาก็คือ สอง ประเภทคือ หนึ่ง น้ำตาลเพนโตส หมายถึงน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่มี ห้า อะตอม เช่น อาราบิโนส ไซโลส เป็นต้น น้ำตาลเฮกโซส หมายถึงน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่มี หก อะตอม ใช้เป็นสารให้ความหวาน ได้แก่ น้ำตาลกลูโคส น้ำตาลฟรักโตส น้ำตาลกาแลคโตส ซึ่งนอกจากนี้ยังมีน้ำตาลอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าน้ำตาลแมนโนสด้วยนะครับ
น้ำตาลกลูโคส ประกอบไปด้วยคาร์บอน หก อะตอม ชนิดแอลโดส ลักษณะเป็นของแข็งสีขาว จุดหลอมเหลวที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก องศาเซลเซียส พบมากในผลองุ่นสุก น้ำผึ้ง และผลไม้ที่มีรสหวาน มีรสหวานน้อยกว่าน้ำตาลทราย เป็นน้ำตาลรีดิวซ์
น้ำตาลฟรักโตส เป็น Caobohydrate ประเภทน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว มีคาร์บอนหกอะตอม ชนิดคีโตเฮกโตส ลักษณะเป็นของแข็งสีขาว จุดหลอมเหลวที่ หนึ่งร้อยสอง องศาเซลเซียส พบมากในผลองุ่นสุก น้ำผึ้ง และผลไม้ที่มีรสหวาน มีรสหวานมากกว่าน้ำตาลทราย
น้ำตาลกาแลคโตส มีคาร์บอนหกอะตอม เป็นน้ำตาลชนิดแอลโดส ลักษณะเป็นของแข็งสีขาว จุดหลอมเหลว หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด องศาเซลเซียส มีรสหวานน้อยกว่าน้ำตาลทราย เป็นน้ำตาลรีดิวซ์ ไม่พบอิสระในพืชและสัตว์ แต่พบโมเลกุลของน้ำตาลกาแลคโตส รวมกับโมเลกุลของกลูโคส เป็นโมเลกุลของน้ำตาลแลคโตส ซึ่งมีอยู่ในน้ำนมเท่านั้น และพบ กาแลคโตสในโครงสร้างของพอลิแซคคาไรด์ เช่น เพคติน คาราจีแนน กัม แล้วก็อะกา
Sugars that exist as individual carbohydrates are known as monomers or
น้ำตาลซูโครสเป็นน้ำตาลที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าน้ำตาลทราย เป็นสารที่ใช้แทนความหวานกันอย่างกว้างขวาง พบอยู่ในพืชและผลไม้หลายชนิด นำมาเป็นวัตถุดิบสำหรับผลิตภัณฑ์น้ำตาลทางการค้า โดยน้ำตาลซูโครสเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ ประกอบด้วยน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวสองชนิด คือน้ำตาลฟรักโทสและน้ำตาลกลูโคส เชื่อมต่อกันด้วยพันธะไกลโคซิดิกบอนด์ โดยมีสูตรโมเลกุลคือ สี่สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด
น้ำตาลมอลโตส คือน้ำตาลโมเลกุลคู่ หรือไดแซ็กคาไรด์ที่ประกอบด้วยน้ำตาลกลูโคสสองโมเลกุลต่อกัน ประกอบด้วยพันธะไกลโคซิดิกบอนด์ที่ตำแหน่งอัลฟาหนึ่งสี่ น้ำตาลมอลโตสเป็นน้ำตาลประเภทรีดิวซ์ แหล่งที่พบก็คือ พบในข้าวมอลต์และการถูกย่อยของโมเลกุลแป้ง แหล่งที่พบนะครับของน้ำตาลมอลโตสก็คือ พบในข้าวมอลต์ พบในการไฮโดรไลซ์ของแป้งนะครับ
แลคโตส เป็น Caobohydrate ประเภทน้ำตาลโมเลกุลคู่ ที่ประกอบไปด้วยน้ำตาลกลูโคสหนึ่งโมเลกุล และน้ำตาลกาแลคโตส รวมตัวกันเป็นพันธะไกลโคไซด์ชนิดเบต้าหนึ่งสี่ แลคโตสเป็นน้ำตาลรีดิวซ์ เป็นน้ำตาลที่พบในเฉพาะในน้ำนมของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จึงอาจเรียกได้ว่าน้ำตาลนม มีอยู่ในน้ำนมประมาณ สองจุดสี่ ถึง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลแลคโตสเป็นน้ำตาลรีดิวซ์ แยกได้จากเวย์ ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการผลิตเนยแข็ง หรือตกตะกอนแยกโปรตีนเคซินค่ะ